ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา
สวัสดีครับเป็นกับผม RitwinterZ ซึ่งกับผมในเกม Housefestation ซึ่งตอนนี้จะมาหาฉากจบอื่นกันครับผม ฉากจบแรกคือเราก็ขึ้นรถหนีเลย บางทีอาจจะเป็นความคิดที่แย่ที่สุดก็ได้ ถ้าควรจะออกจากที่นี่ช่างแม่งเรื่องเงินดี ไป เยี่ยวจากบ้านเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ อ้าว ขับรถชนต้นไม้อะช่างโชคร้าย มาริลิน ชนกับต้นไม้และตายในที่สุด ฉากจบที่หนึ่งทับเก้า อนาถาทิพย์ โอเคฉากจบต่อมาครับผม คือเราจะไปที่ตรงสุดขอบหน้าผาเลยนะฮะ แล้วก็เดินลงไป มาล่วง และป๊อกกี้เลย กระดูกแตกหลายส่วน มาริลิน รอดจากการร่วงลงมาจากหน้าผาได้ แต่ยังไงก็ตาม ไม่มีใครมาช่วยเธอสักคน สุดท้ายเธอก็ตาย โดยที่ไม่มีใครพบศพแม้แต่คนเดียว เอาตัวลงไม่เอาหัวลงซะด้วย ทรมานก่อนตายอ่ะ ต่อไปครับผมฉากจบต่อมา คือเราต้องห้ามดูไอ้ วี เอช เอส tape ครับผม ซึ่งแบบผมไม่ได้เก็บ วี เอช เอส tape เลยนะ ซึ่งแบบพอแบบทำกิจกรรมเสร็จปุ๊บผมเข้านอนเลย เฮ้ นี่แหละ สามทุ่มแล้ว เข้านอนนะผม เราไม่กดดู วี เอช เอส tape เพราะเราไม่ได้ไปขุดมา เย้ ได้เวลานอน นอน ตีหนึ่ง มาเลยลิน ใครเรียกกู เฮ้ย ใครเรียกกูวะ เฮ้ย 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 เฮีย เฮ้ย แม่งหลอกกู กูก็ว่าแล้วไม่มีใครเรียกกู ตอนนอนหรอก ถ้าแบบอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ กลายเป็นหุ่นรองเสื้อฮะ สิ่งที่ตัวเองกลัวที่สุด ไม่มีใครได้รู้เลยว่ามาริลินได้ผ่าน ได้เจออะไรที่น่าสยดสยองบ้างในคืนนั้น พวกเขา พบส่วนหัวของเธอ ประกอบกับหุ่นรองเสื้อ ภายในไม่กี่วันต่อมา ส่วนร่างของของเธอ สูญหาย นอนเร็วก็ผิดนะฮะ นี่คือจะเป็นเหตุผลว่าทำไมคนส่วนใหญ่เขาถึงชอบนอนดึกกัน ใช่เหรอวะ นี่ริมฉากจบต่อมาครับผมฉากจบที่สี่คือเราต้องยืนอยู่ริมระเบียงนะแล้วเราก็ต้องยืนรอไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่านานแค่ไหนครับผม อุ๊ย พูดถึงก็มาเลย รอไม่นาน โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย เหมือนเออสุจิเลยอ่ะ ลงโทษ รับพร้อมอะไรอ่ะ ภาษาอะไร เฮ้ย มึงโดนทำอะไรอ่ะ ฉากจบที่สี่ทับเก้า เกือบจะทุกภาคแม่งจะต้องมีเอเลี่ยนผสมโรงอยู่ด้วย ตีสามแล้ว คือเราก็เล่นเหมือนปกติเลยแบบดู วี เอช เอส tape อะไรอย่างนี้ พอถึงตีสามแล้วก็ออกจากรถเลย ก็ขึ้นรถเลยนะ เห็นว่าตีสามพอดี คือแบบฉากจบนี่คือเราเล่นแบบ ปกติเลย ยี่อ่ะแม่ง ดูรู รูตาแมว เฮ้ย เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง ค้อน อะไรอ่ะ ค้อนมามาเฮีย ใครเคาะประตู เราก็ขึ้นรถเลยนะฮะ คือแบบก็ ทำยังไงก็ได้ให้ถึงตีสามแล้วก็ออกจากรถเลย ไป แล้วก็ขึ้นรถเลย อ่า เฮ้ยเฮีย มันตามมาแล้วอ่ะ หรือว่านี่เป็นสาเหตุที่ทำให้มาริลินขับรถชนต้นไม้วะ รถของมาริลินถูกพบเมื่อหลายวันต่อมา แต่ยังไงก็ตาม ศพของเธอ กลับ ไม่มีอยู่เลย ห้าทับเก้า ฉากจบพอมาครับผม ถ้าเกิดเราบังคับให้เอาเอ็กโทพลาซึมมา กูขอโทษนะ แต่ว่าจะอยากได้เอ็กโทพลาซึมจากเธอ ไม่ว่าเธอจะต้องการหรือไม่ก็ตาม มึง ฉันก็คิดอยู่ว่าเธอแปลกไปฉันไม่มีเวลาแล้ว จะไม่มีเวลาสำหรับคำปลอบประโลมอะไรทั้งนั้นน่ะ ลาก่อน อืม มา ได้เอ็กโทพลาซึมมาแล้ว อยู่ตรงห้องกระจก อันนี้คือแบบเราบังคับเลยอ่ะ เหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ อ่าได้เจอกันสักที แกคือคนที่อยู่ในโทรศัพท์ใช่ไหมเป็นอะไรไป ก็นึกว่าเป็นมนุษย์เหมือนกันซะอีกอ่ะ ชื่อของฉันก็คือ กูต้องเขียนชื่อให้มึงด้วย โอ้ย ตัว อี ป่ะ โต คือแบบมันก็อธิบายไปเรื่อยๆนะ แบบว่าทำไมมันถึงอยากได้เอ็กโทพลาซึม กูจะเชื่อมึงก็ได้สัตว์ประหลาด เฮ้ย โอ้โห กลายเป็นเครื่องปั๊มให้มันซะแล้ว มาริลินถูกทิ้งเอาไว้ใน มิติลี้ลับ ไปสักระยะ เธอก็กลายเป็น entity ในที่สุด อิเมลดาพยายามจะเข้ามาช่วยมาริลิน แต่เธอก็ถูกโจฆ่าตาย แผนการของโจสำเร็จแล้ว เขาก็มีเอ็กโทพลาซึมเพียงพอที่จะกลับไปเป็นมนุษย์อีกครั้งได้ และเขาก็ปล่อยให้พวกเธอกลายเป็นสิ่งมีชีวิตลี้ลับต่อไป เจ็ดทับเก้า เอาล่ะ หลังจากได้ไอตัวพาซึมมาแบบขอเขาดีๆ มากับฉันสิ ฉันขอโทษนะมาริลิน ฉันควรจะอยู่ที่นี่ ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ ฉันก็อยากจะช่วยเธอ ขอบคุณนะมาริลิน ฉันจะไม่ลืมเธอเลย อืม อีกแล้ว ตัวหานี่อีกแล้ว แต่ครั้งนี้เราจะพาอีเมลด้าไปด้วยนะ โถ่เอ้ย อีกสองฉากจบสุดท้ายอะ เดี๋ยวเวลามาคิดชื่อใหม่อีกแล้ว อ่ะ ยี ฉันชื่อยี เออ ขี้เกียจตั้ง โอเค คือมันจะจับเราเป็นเครื่องผลิตเอ็กโทพลาซึมนะ กูจะเชื่อใจไอ้สัตว์ประหลาด อิเมลด้า แก แกมาทำอะไรที่นี่ จะไม่ปล่อยให้แกทำร้ายมาริลินหรอกนะ มาริลิน เอาเลย หนีไปซะ อิเมลด้า ขอบใจ ไม่ กลับมานี่ คือเราสามารถทำลายกระจกได้ แต่ที่สุดเธอก็กลับมาแล้ว ทำลายกระจกไหม เราไม่ทำลายครับผม แล้วเราก็ออกจากบ้านหลังนี้ไปนะฮะ ขึ้นรถ งานช่างแม่งงานแล้ว โอเค อัดวิดีโอ คุณมาริลิน ขอคำอธิบายสั้นๆได้ไหมครับ เกี่ยวกับประสบการณ์ในการทำงาน จะบอกว่าอะไรดี <laughs> ผมพอรู้แล้ว เอาละ นี่ no ขอแบบคำแบบอธิบายสั้นๆ กูก็ตอบเลย no comment อ่ะ no comment นี่แหละคำอธิบายสั้นๆ no comment เข้าใจเปล่า ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮีย มึงโผล่มาได้ยังไงเนี่ย แต่จบที่เก้าทับเก้า มา A ชื่อ A ลุง A โอเค ทำไงดี yes ทำลายกระจกไปซะแม่งไม่ต้องออก ช่างแม่งงาน ขอสั้นๆคำเดียว อ่าฮะ เอานี่เลย เอาล่ะ is O K ส่วนคนเท่าคนต่อไปจะโอเคหรือเปล่าไม่รู้ ก็โอเค it's okay แต่จบที่เก้า เราทำลายกระจกไปแล้ว คงจะไม่มีใครเจอเรื่องอะไรอีกแล้วนะมั้ง เฮ้ย ก็จบไปแล้วนะฮะ ก็สำหรับ เกมนี้ครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ หรือก็ subscribe ผู้มันได้ครับ ให้ผมด้วยนะครับผมมาที่ลาไปก่อน สวัสดีครับ